แอมป์ของ Mosconi ซึ่งมี
อ่า
character พิเศษอย่างหนึ่งครับ
สิ่งพิเศษคือ
คุณสมบัติของเขาคือจะตัวเล็กมาก
อ่ามาดูกัน
แล้วก็กำลังวัตต์ที่มีพลังค่อนข้างสูง
อืมจริงๆอันนี้นี่ติดได้กับรถทุกประเภทเลยเนาะ
เห็นไหมฮะเล็ก ใช่ เพราะว่าหาตำแหน่งติดค่อนข้างง่ายและสะดวก
อ่า สวัสดีค่ะทุกคนนัดดีนะคะ วันนี้ตี้ก็มีระบบชุดเครื่องเสียงที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ กับรถคันนี้เลยค่ะ TOYOTA CAMRY ค่ะ ต้องบอกกันค่ะว่าคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยเคยนำรถคันนี้มาติดกับเรา Rocket Sound แล้วค่ะ แต่ว่าคือคุณลูกค้าเนี่ยตอนที่มาติดเนี่ยก็มากับน้องชาย น้องชายกับคุณลูกค้าเนี่ยติดคนละระบบ คือคุณลูกค้าเจ้าของรถคันนี้ติดระบบชุดอัปเกรดเพิ่มตัวซับในยางอะไหล่แต่ว่าน้องชายเนี่ยติดอีกหนึ่งระบบเป็นชุด bi-amp นะคะ ติดไปสักพักรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะอัปเกรดก็เลยเอาคันนี้มาอัปเกรดอีกทีหนึ่งแต่ว่าอัปเกรดอะไรเดี๋ยวเราไปเจอพี่โต้งกันเลยค่ะ วันนี้ตี้มาพร้อมพี่โต้งค่ะเดี๋ยวพี่โต้งจะมาอธิบายเปรียบเทียบกันระหว่างชุดอัปเกรด bass box กับชุดติดแอมป์แล้วก็ตีตู้ซับนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะขออีกรอบหนึ่งเราไปเจอพี่โต้งกันเลยค่ะ
ดีครับ
แต่เดี๋ยวพี่โต้งค่อยมาเข้ามาแป๊บนึงขออีกขอทำนึงตอนนี้เราไปเจอพี่โต้งกันเลยค่ะพี่โต้งของเราอยู่นี่เองแน่
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โต้งคันนี้คันนี้คันนี้ตี้ไปอัปเดตข้อมูลมาแล้วคือคันนี้คือคุณลูกค้าเคยเอารถมาติดแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมค่ะ
ใช่ครับ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ที่บ้านเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของเราทั้งครอบครัวเลยก็จะว่าได้ก็คือพอไปฟังรถน้องชายแล้วรู้สึกว่าในชุดที่ตัวเองติดมาเนี่ยยังไม่เทียบเท่าของของน้องชายก็เลยมาอัปเกรด
อืม ค่ะ ก็คือแบบยังไม่ตึบเท่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคคันนี้ก็คือเปลี่ยนจากชุดซับในยางอะไหล่เป็นตีตู้แล้วก็เพิ่มแอมป์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ชุดซับยางอะไหล่ใช่
โอเค
เชิญครับเดี๋ยวลองมาดูระบบ
ค่อยๆมาดูกันค่ะ คือจากเดิมเนี่ยซับในยางอะไหล่เนี่ยเราจะไม่ต้องมีแอมเนอะเราก็จะเป็นแค่ซับตัวเดียวติดตั้งในยางอะไหล่แล้วก็จบจบเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยชุด bass box หรือว่าซับในยางอะไหล่เป็นซับที่มีแอมขยายในตัวเนี่ยเบสมันยังไม่หนักพอ ตี้ก็มีอีกระบบหนึ่งมาแนะนำกัน แล้วก็เดี๋ยวพี่โต้งจะแนะนำคือเราจะใช้ตัวแอมในการขับซับเพื่อให้เสียงเบสที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ตัวแอมเราติดตรงนี้เลยนะพี่โต้ง
แอมป์ของ Mosconi ซึ่งมี
อ่า
character พิเศษอย่างหนึ่งครับเป็นรหัส
คือ
Mosconi รหัส ดี ทู โมเดล ดีทู
คือ
เนี่ย
สิ่งพิเศษคือ
คุณสมบัติของเขาคือจะตัวเล็กมาก
อ่ามาดูกัน
แล้วก็กำลังวัตต์ที่มีพลังค่อนข้างสูง
โอ้โห
เมื่อเทียบกับขนาดของตัว power amp
อืมจริงๆอันนี้นี่ติดได้กับรถทุกประเภทเลยเนาะ
เห็นไหมฮะ เล็ก ใช่เพราะว่าหาตำแหน่งติดค่อนข้างง่ายและสะดวก
อ่า สำหรับคันนี้เราก็ติดซ่อนไว้ทางใต้เบาะผู้นั่งทางด้านซ้ายนะคะ ก็การใช้งานทุกๆอย่างตัวเบาะรถก็ยังเลื่อนใช้งานได้ตามปกติเลยนะ
ใช่
โอเค แล้วก็ข้างหลังมาดูที่เราติดตั้งตัวซับกันค่ะ
ซับที่เป็นซับออกแบบมาโดยตรงไม่ได้ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตีตู้ซึ่งทาง
อืม
Rocket Sound เราเองเราก็จะดีไซน์ตู้ให้แบบเข้ารูปและดูออกมาไม่ ดูเกะกะในกับพื้นที่ใช้สอยของรถ
ค่ะนี่เป็นซับขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ ทุกๆคนดูขนาดตู้ซับเนี่ยมันบางมากเลยนะ คือมันกินพื้นที่การใช้สอยแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตู้เราต้องได้ปริมาตรด้วยเนอะ
ได้ด้วยและจากดูโครงสร้างของพื้นที่ด้านหลังในส่วนของเก็บสัมภาระเนี่ยยังดูกว้างเหมือนเดิม
อ่า แล้วก็ตรงนี้ค่ะวัสดุที่เราใช้หุ้มตัวตู้ซับ
ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นพรมเป็นผิวเดียวกับของโครงสร้างหลักของรถ
ใช่มันก็จะดูกลมกลืนกันไปเลยนะคะคุณผู้ชมทุกๆท่านนี่แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้การติดตั้งมันไม่ยุ่งยากเลยนะ
ครับ
คือมันใช้พื้นที่น้อยมากเลยก็อันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง
ไม่ยุ่งยากใช่ครับใช่ครับ
system ที่เอามาฝากทุกๆคนกันนะคะ ในวันนี้ใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามมีอะไรก็สอบถามมาที่เรานะคะ Rocket Sound เราอยู่ที่เราอยู่ที่
รัชดาภิเษกสามสิบหกครับ
เปิดให้บริการตั้งแต่
เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มทุกวันครับ
โอเคค่ะ หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line at s i Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe พี่ตี้กับพี่โต้งนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับ
มีอะไรดีๆมาฝากใหม่ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ